ครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางหวยลาวครับของวันพฤหัสครับที่สิบหกวันที่เก้าปีหกสี่ครับครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับผมเข้าดูขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับผมครับกับที่ผ่านมาใครจับผู้ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางหวยลาวครับผมครับไม่มีอะไรครับผมช่องทางติดต่อครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและช่องทางติดต่อกันตรงนี้นะครับแอดไลน์ก็สอบถามตรงนี้เลยครับผมครับมาดูครับมีเลขอะไรมาครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับผมเข้าดูขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับ ลองจับคู่ดูนะครับแอดให้เป็นแนวทางครับชุดสองตัวสามตัวนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ถ่ายคลิปก็จะไม่แนะท่านอีกตามเคยนะครับผม มีอะไรครับเข้ามาสอบถามตรงได้ครับแอดไลน์มาสอบถามก็ได้มีอะไรก็เมนมาใต้คลิปเลยก็ได้ครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผม ครับ กับที่ผ่านมาครับผมใครจับคู่ดูก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจครับแอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผม ที่กด ไลค์กดติดตามให้นะครับผม แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจครับผมแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปครับชุดสองตัวครับการมานะครับผม ลองจับคู่ดูเอานะครับชุดสามตัว ครับไม่มีอะไรมากมายครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางเวลาครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบที่แกจะให้นะครับสามตัวครับสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางเวลาครับของพฤหัสครับที่สิบหกครับเดือนเก้าปีหกสี่ครับผมครับช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์ก็สอบถามตรงนี้ครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายครับผมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ